คุยกันเลยครับเออ
เย้
ระหว่างรอนะครับ จริงๆก็เหลืออีกห้านาที
ฮะ
นะ
จริงๆถามว่าเราพาไปดูได้ไหมได้ แต่ว่าหมายถึงพาไปดูไอรายการรายการที่เราจะเตรียมมานะ
อ่ะ
ถามว่าดูได้ได้ แต่ว่ามันมันกระชั้นชิดเกินก็เลยอาปล่อย
อ่ะเดี๋ยวมันจะเกินเวลาเอา
ครับ
นะฮะ
ชิบหายมาแล้ว
อ่ะมาแล้วเหรอ
อ่ะแต่แต่ก่อนอื่นผมขออันนี้ก่อนนะฮะ
ครับ
ขออนุญาตแจ้งเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ไปแจ้งที่ไลฟ์โน้นเพราะว่าผมแจ้งไปแล้ว
ครับ
คลิปออกมาแล้วนะครับ ก็น่าน่าจะได้รู้กันว่ารู้ข่าวกันว่าอ่าทางฟิตพอดพอดแคสต์นะฮะทางสมาชิกของเราบางท่านนะครับ เป็นส่วนน้อยนะครับ แต่เป็นตัวแทนนะครับ ของแตกลายไอดอลแล้วก็ทางอ่าฟิตพอดนะครับก็ก็ก็มีงานอยู่ที่อ่าอะไรนะซีคอนบางแค
ซี
ครับ
ฮะ
คอนบางแคครับผม
วัสวัสคาเฟ่ชั้นสามซีคอนบางแคนะครับ
ครับ
เรามีงานเราเรามีงานอยู่ที่นี่ Wonder Wing สองพันยี่สิบสี่ Meeting Party นะครับ
อา
ก็พบกับไอดอลนะครับ พบกับวง cover นะครับ
อืม
มากมายเลย มีมีบูธของเราไอดอลเนี่ย แล้วก็มีอะไรเยอะมากมายรวมถึงบูธของเราด้วยฟิตพอดนะครับ ที่จะไปตั้งนะครับ ก็ชวนเราไปทำกิจกรรมแก้เหงากันได้ แล้วก็เราก็จะมีกิจกรรมให้คุณเหมือนกันนะครับทำแบบสอบถามนะครับ กดไลค์เพจเรานะครับ รับขนมนะครับไปกินเล่น แล้วก็มีเกมพิเศษนะครับ
ครับ
เสียงชนเสียงนะฮะ
ครับ
รายการใหม่ปลายปีปลายปีด้วย ปลายปีของฟิตพอดนะครับ ก็คุณโฟจะเป็นพิธีกรครับ
ครับ
ช่วงปลายปีนี้ ก็เอามาให้เล่นกันก่อนครับลุ้นค่าขนมเล็กๆน้อยๆจากเรานะครับ
ฮะ ครับ
อย่าลืมนะครับเสาร์นี้เจอกันนะครับ ที่ซีคอนบางแคชั้นสามนะครับวัดคาเฟ่ครับพูดสับกันไม่เป็นไรครับ
ครับ
ก็ใครอยู่แถวนั้นก็ว่างๆก็มาเจอกันได้ วันเสาร์สบายๆอย่างนี้
อ่ะอ่ะส่วนตอนนี้พาทุกคนไปเล่นกันเลย
ไป